สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค 89 ครับ มื้อนี้ก็มาอยู่ที่วัดพระอาจารย์ตีครับก็เมื่อคืนนี้พระอาจารย์ตี เพิ่นก็ได้นั่งสวดนั่งสมาธิครับ นั่งสวดไปสวดมาครับท่านผู้ชมครับ ก็มี เสียงขึ้นๆครับ คล้ายว่า แผ่นดินไหว นะครับแล้วก็มีปรากฏการณ์เกิดขึ้นมาครับ มีเป็นหลุมเป็นหลุมเกิดขึ้นอยู่สองหลุมภายในวัด พระตีเองนะครับ ซึ่งเพิ่นก็ได้เดินสำรวจดูครับก็ พ้อหลุมสองหลุม แล้วก็มีงูโผล่ขึ้นมาครับ ดูบนหลุมนั้นครับ เหตุการณ์ที่เป็นจังใดก็ขอให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปพร้อมๆกันกับผมเลยครับ
แล้วแต่ความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ตอนนี้ กำลังสิจุดเทียนครับ จุดเทียนแล้วก็ สิปักธูปเสี่ยงทายเพื่อว่า ได้โชคได้ชัย จากหม่องนี้นะครับอันนี้ครับเบิ้ง ดีๆนะครับว่าพี่น้องครับอย่าเบิ้ง
ปากกลางใจว่า
ด้วย
จะ
ว่าทั้งช่องบ่ได้นำเสนอให้เป็นความงมงายนะครับอันนี้ครับ
ถ่าย
ให้เบิ้งกัน
จะถ่ายอาจารย์ด้วย หามหาม เขาสิเพี้ยนเรา
พ่อคุ้มเล่าไปใส่หลัง
พ่อคุ้มลงไปในบ้านบ่
อืมพอดี
ตามมาแสงพ่อคุ้มแล้วจุด
อืม
มันไม่หนังหรอกความหมายที่สัมผัสเล่า ที่สัมผัสเล่าว่าเราเห็นโอ้โต
พอกลุ่มเป็นผู้เห็นแล้วครับ
โต เป็นจังซี่โทรศัพท์นี่ บริการตัวนี้
ฮ้อนครับ
เอาครับพ่อแม่พี่น้องครับแดดร้อนมากครับตอนนี้ครับเดี๋ยวที่ผ้าเขาห่มจักเบิดหนึ่ง
แดดฮ้อนมากครับ อันนี้เป็นหลุมนะครับ สุดลงไปซื่อนะครับ
เป็นหู้เลยมันเป็นหู้ลวงไปทางไหนเนี่ยครับอาจารย์นี่เพิ่นว่า
โอ้
ขึ้นเทิงศาล
อื
ที่แรกลันลันตะได้ขั้วลงมา
ม
โอ้
โอ้มันเหมือนนี่เนาะครับ
ศาลไปศาลแล้วก็ไปพุ่น
โอ้ก็แปลว่าเป็นทางไปสองทางเลย
เท่า สมพ่อมีงูหรือพญานาคโผล่แล้วเนาะ
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คิดว่า ครับ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมพี่น้องเอฟซี
สาธุสาธุสัพพสันพระสิบห้าสันดินพระแม่ธรณีพระแม่พระเพิงพระแม่พระพายพระแม่ขอสุบเหล่านาคาคาปุสุเยโทยาติปทุมมาสาธุสิบสี่เมืองบาดาลตุลสีคารวะตุลสีคาราย
ครับ
ผู้สุโธถ้าเป็นทางเที่ยวผู้ถ้าเป็นทางเที่ยวนาคพระพุ่มเจ้าที่ทั้งหลายให้จงสถิตลงมา ภาริตวานเมตังสเมตาปทันตาวิกิตกิตาปริตังปทันตุสักขิกาเมจรุเปกิริสิขรตเตตาริเกวิมาเนทิเปรเทคาเมตรุวนาคาเนกิหวัตุมิเขเตภมาจยันตุ เทวสรธรวิสเมยขคันทปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโรยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมปทันตา สาธุ
ปักไปบนพี่ก็ได้เด้ออาจารย์
อืม
ปักไว้เทิงพี่ก็ได้ อาจารย์ติดแล้ว ปักไปเลย
อืมครับ
เออทีเดียวจังแล้วมัน
ได้ครับเออโอ้ชัดเลยตอนนี้
ปักบ่ได้แข็ง
โอ้ครับเอาเอามา
ปักได้ปักได้
ครับ
ปักหมองมันนั่นเหรอหมองมันนั่นเหรอเออนั่นแหละจังแล้ว
เดี๋ยวพ่ออาจารย์เออโอเคโอ้ย
ยอด
ครับแล้วครับตอนนี้ท่านผู้ชมครับเด้อดูเอาเลยครับ อันนี้เป็นรู ว่าอัน คือแผ่นดินไหวนี่ไหมครับเพิ่นว่านะครับ ตามที่ พ่อคุมเว้าเนาะ ตอนนี้เพิ่นไปใส่บ่ ว่าคือแผ่นดินไหวดัง
รุดปาดเดียวแดดเปิดได้มัน
แล้วก็ แล้วก็ทรุดจังซี่ล่ะครับ แผ่นดินแผ่นดินก็ทรุดทันทีล่ะครับ
เปิดทางเลยสิ
อืม
แผ่นดินก็เลยทรุดครับ พอทรุดปุ๊บ ก็มีงูโผล่ขึ้นมาตรงนี้แหละครับ
งูก็มัน
นี่ครับพอคุณเห็นงูโผล่ขึ้นมาครับตัวตัวบางใหญ่เด้อครับ ตอนนี้ก็งูก็อยู่จะอยู่ใต้พื้นดินนี่แหละครับ ตอนนี้นะเพราะว่ามันเป็นทางน้ำลงไปนะครับ รอดูนะครับว่าตัวเลขเป็นตัวใดเนาะครับเด้อ
แม่ธรณีตัว
ท่านผู้ชม เดี๋ยวก็จะตัดไปเนาะ ว่าสิเป็นตัวเลขตัวใดเนาะ
อยากกินนั่นก็ให้ตรงกันเด้อ โอ้ย ให้ข้าเจ้าได้มาเฮ็ดมาสร้างนำ
เอาเด้อ
ลั่นไปที่เราเป็นหู้รองสิเด้
โอ้ย ครับ
สาวพัน
ใช่
เดี๋ยวจังน้อยค่อยเข้ามาเบิ่งนะครับท่านผู้ชมเป็นหูเลยเป็นหูอีหลีพุ่นเป็นหูใหญ่เลยนี่เป็นหูก็ต้องมีงูโผล่ขึ้นมาแหละผมว่านะแต่แต่มีอีหลีนะเออก็แปลกเนาะพื้นดินก็บ่บ่เคยสุดจักเที่ยเนาะอาจารย์พื้นดินก็บ่เคยสุดเด้เนาะแต่ว่าก็สุดมันก็เหมือนเหมือนกับแผ่นดินไหว
บอบอบอ ครับพ่อพี่น้องครับ เดี๋ยวแอดสิพายางไปเบิ้งนะครับ ซึ่งหลุมนี่ก็บ่ได้อยู่ไกลกันหลายนะครับ จากองค์พญานาคคู่หนึ่งที่อยู่ข้างศาลานี่ครับเดี๋ยวสิพายางไปเบิ้งครับนี่นะครับ
อื ม
จากปากหลุมนะครับ
ก็ ก็จะมีองค์พญานาคอยู่ข้างศาลาด้วยครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวตามผมไปเบิ่งว่าสิเกี่ยวโยงกันจังใดเด้อครับเด้อเพราะว่าก็มีพญานาคโอ้เห็นแล้วครับอีสามครับสามเดี๋ยวเดี๋ยวจังน้อยค่อยมาเบิ่งเนาะครับเนาะท่านผู้ชมครับอันนี้ก็เป็นหูแล้วก็มีงูโผล่ขึ้นมาจากนี้ครับเดี๋ยวจะตามไปเด้อครับเด้อว่ามีความเชื่อมโยงกันจังใดนะครับนี่ก็ผมจะพาท่านผู้ชมไปตามหลุมที่สองครับอ่าอยู่ในวัดแห่งนี้มีสองหลุมครับ
แอดยางจากปากหลุมไป บ่มีหยังครับ
แต่หลุมหนึ่งก็
มีลักษณะข้างหน้า
มี งูโผล่ครับ
ที่ยังมีหมาก
มีงูโผล่ขึ้นมาครับอีกหูหนึ่งครับแล้วก็อีกหูนี้สิเป็นอย่างไรขอให้ท่านผู้ชมติดตามผมไปนะครับเพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นว่าเพิ่นสวดมนต์อยู่ก็ได้ยินเสียงดังกึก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 ขึ้นมาครับก็คล้ายกับแผ่นดินสะเทือนนิดนึงแล้วก็มีดินทรุดลงไปครับท่านผู้ชมครับติดตามเบิ่งนะครับว่าสิเป็นอย่างไร
นะครับเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งหลุมแรกนะครับซึ่งอาอาจารย์ตีได้จุดธูปไว้ให้นะครับ
ณวัดพระอาจารย์ตี ครับ
ซึ่งที่ได้ตัวเลขตัวเบอร์ฝากต้อนพ่อพี่น้อง เอฟ ซี บ่เดี๋ยวเราไปตามรุ่นกันนะครับ ที่หลุมแรกครับ
โอ้หลุมนี้บ่มีตัวเลขเนาะครับนี่แหละครับเป็นหลุมที่สองนะครับท่านผู้ชมที่สุดลงไปหลังจากพระอาจารย์ตีสวดครับสวดปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็ดังกึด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 ครับเพิ่นก็หาเบิ่งทันทีเลยว่าเอ้ามันเป็นหยังแสดงว่าแผ่นดินทรุดครับผมคิดว่าซั่นครับข้างในก็อาจจะมีพญานาคหรือหยังมีงูหยังอยู่ข้างในนะครับแต่งูก็โผล่ขึ้นมาในหลุมที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็ผมก็สิได้ไปดูเลขธูปแล้วครับอยู่นี่จุดแล้วบ่เป็นตัวเลขครับท่านผู้ชมครับก็แปลกแปลกประหลาดเหมือนกันครับเดี๋ยวไปดูที่อ่าตรงนั้นนะครับว่าเป็นตัวใดนะครับท่านผู้ชมติดตามผมไปนะครับท่านก็จะได้ตัวเด็ดตัวดีอันนี้ให้ท่านใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านเชื่อหรือบ่เชื่อก็แล้วแต่ท่านนะครับเดี๋ยวตามผมไปดูตัวเลขนะครับอันนี้บ่เป็นตัวเลขครับ
อันนี้พอไว้เราจุด
ครับ แต่บ่มีตัวเลขก็แปลกว่า
บ่มี
บ่มีตัวเลขเลย
มีอีกอีกคู่หนึ่งหลุมหนึ่งนะคะที่ปรากฏว่า
ครับ ครับ อันนี้บ่บ่
งูขึ้นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเพิ่นก็
บ่มีตัวเลขเลยบ่มีเดี๋ยวไปเอาตัวเลขจากหลุมนั่นครับท่านผู้ชมครับ
อืม อันนี้เพิ่น
ครับ ขอให้ท่านผู้ชมได้ติดตามไปนะครับ ว่าเลขธูปที่จุดเสี่ยงทายเมื่อกี้นะครับ หลุมแรกนะครับ ว่าเป็นตัวใดครับ ตามผมไปนะครับ อันนี้คือวัดพระอาจารย์ตีนะครับ ว่าเป็นเลขตัวใดตัวเด็ดตัวดีครับ มีแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ
ข้างล่างนะครับปกติข้าเจ้ากับสีมา
เป็นจุดเสี่ยงทายนะครับ
จากข้างล่างก็สีเป็นเก้าเก้าสามนะครับปกติถูกข้าเจ้าไล่มาจากข้างล่างเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับ ครับ
เป็นเก้าเก้าสามนะครับ ตัวเลขในคันที่กลับหัวกลับทางปีนกลับก็คือเป็นสามหกหกหรือหกหกสามนี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ครับให้สังเกตเบื้องดีๆเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นี่ครับเป็นคันเพื่อไล่ขึ้นไปจากทั้งล่างมงคล
แม่นครับ
อ่าเป็นหกหกสามตัวนี้มันบ่
ครับก็ดูเอาครับ เอา
บอกให้จังไหนหกหกสามหกสามเก้าเก้าให้จังไหน
กลับหัวได้เลขอ่ะครับ มันกลับหัวได้ครับ
อ่าเก้ากับหกมันสับกลับหัวได้นะครับ
ครับ ครับครับครับ สามเก้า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 สามนะครับเอา
นี่ครับ
ให้ท่านผู้ชม
อันอัน ทูบ
ดูเอาครับ
ทูบก้านนี่ก็คืออาจารย์ตีเป็นผู้จุดนะครับแต่ว่าก้านพุ่นเป็นพ่อไหวเป็นผู้จุด
ครับ พอไหวบ่มีเลข
อ่าว่ามีเลขครับอ่า
บ่เห็นเลย ครับ
นี่ครับ
ครับ
นี่ครับเบิ่งเอาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าเทียบเป็นโชคเป็นชัยของไผมัน อ่า
ครับ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเน้นย้ำนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นแดดก็ฮ้อนครับพ่อแม่พี่น้องอ่ะจังไรกะที นำเสนอซ้ำนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องก็สิเห็นแล้วนะครับอ่ะ
ครับ
นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซีครับกะ
อันนี้แหละครับก็เป็นหลุมแรกครับที่งูโผล่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เคาะเบิ้งนะครับ สำหรับที่นี่นะครับ
อาจารย์ตีก็จุดโดยทันทีแล้วครับ
การนำเสนอ
ก็เป็น
ไว้แค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหน
เก้าเก้าสามนะครับแต่ไล่จากข้างล่างนะครับ
ลงไปครับแต่เมื่อมา
ไล่จากข้างล่างเป็นเก้าเก้าสามนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นแนวทางเท่านั้น
แต่ไล่
ขอบคุณขอบคุณหลายที่เข้ามาติดตามรับชม
จากข้างบนลงมาก็จะเป็นสามเก้าเก้านะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ขอให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณานะครับ ทางช่องมงคลโชคให้เป็นแนวทางเท่านั้นครับสำหรับตัวเลขตัวนี้นะครับ ก่อนที่ตัดสินใจลงทุน การลงทุนคือความเสี่ยงครับขอให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาให้ดี หยิบจับลอตเตอรี่สักใบสองใบครับ ไม่ให้ท่าน มุ่งอ่า หมกมุ่นในการพนันแต่อย่างใดนะครับ ถ้าชอบก็จัดไป ลอตเตอรี่สักใบสองใบนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอนำเสนอ ข้อมูลตัวเลขให้ท่านชมได้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับที่ชมรายการจนจบครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนสิ่งบริพลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ ครับ นี่ก็คือตัวเลขที่พระอาจารย์ตีจุดธูปตรงที่แผ่นดินยุบแล้วงูโผล่ครับ ก็ได้เป็นสาม เก้าเก้าด้วยครับ